ที่มันเป็นฟิลเลอร์ออกมานี่นะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับด็อกเตอร์จีคลินิก
ออกมาแล้วเหรอคะ
ออกมาเยอะมาก
นะครับ พี่เอมมี่จะมานำเสนอเคสที่
ซูมดูมันซูมดู
ให้เราดูไว้
ฉีดฟิลเลอร์มานะครับ
หนูว่า จมูกไปสัน
มันไม่น่าจะเป็นฟิลเลอร์แท้ครับเพราะ
เจ็บไหม
ๆไม่ค่ะ
คนไข้ฉีดมา
หมอทำแล้วเหรอคะ
ห้าปีแล้ว
ทำแล้วครับ
ถ้าฟิลเลอร์แท้จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีประมาณนี้ก็จะสลายเริ่มสลายแล้วครับหรือว่าหรือว่าเป็นไปได้มันก็จะเหลือน้อยมากฮะ และถ้าฟิลเลอร์แท้จะขูดออกมาจะเป็นน้ำใสๆนะฮะ จะไม่ได้เป็นขุ่นหรือว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้สังเกตได้ว่ามันจะเป็นขุ่นๆเหมือนเหมือนคล้ายๆหนอง
ยาชาครับ
ถ้าสีขุ่นๆคล้ายๆหนองเนี่ย
กลืนเลยเนาะ
สังเกตได้เลยว่าเป็นฟิลเลอร์ ไม่แท้เนาะ สังเกตง่ายๆครับ เนี่ยคุณหมอก็จะเริ่ม เลาะเลาะเลาะฟิลเลอร์ที่อยู่ในจมูกนะคะ คือ คนไข้ฉีดมาน่าจะสามหลอด คือเติมเรื่อยๆฮะ อาจจะประมาณฉีดไปสัก หกเดือนรู้รู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปอย่างเงี้ย ก็ฉีดเพิ่มอย่างเงี้ยฮะ ปีหนึ่งก็ฉีดเพิ่มอย่างเงี้ย แต่ว่ารวมรวมหลังฉีดหลังจากฉีดแล้วคือห้าปีฮะ นับจากหลอดสุดท้ายเนาะ อันเนี้ยฟิลเลอร์จะเยอะไอ้มันมันเนื้อมันเนื้อเป็นเป็นเป็นแบบจะเยอะมากฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อปนเลือดออกมาเนาะ
เก็บก่อนเก็บไว้เลย
ก็จะ <coughs> จะขูดออกให้ได้เยอะมากที่สุดนะฮะ เคสขูดเนี่ย จะเจาะจงไม่ได้ว่า ขูดออกได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่า บาง ส่วนของสารที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไปเกาะเป็นเนื้อเราเป็นพังผืดอาจจะ คือจะไปแทรกตรงกลางเงี้ยมันก็จะขูดออกมาไม่ได้เยอะฮะ เพราะว่าถ้าค่าขูดออกมาเยอะสันจมูกเราก็จะบางด้วยฮะ มันจะมีส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีนะฮะ หรือว่าขูดออกน้อยเกินไปพอหลังเสริมซิลิโคนเป็นแท่งเข้าไปมันก็จะเป็นคลื่น อันนี้อันนี้ นี่กันก่อนขูดนะครับ อันนี้หลังขูดครับ ก็ขูดสามารถได้เยอะนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเคสนี้ อันนี้เป็นหลังใส่ซิลิโคนจากทางเรานะครับ